การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาระยะที่ 2 การเรียนรู้ในสภาพจริง Authentic Learning กลุ่มที่ 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 31 กรกฎาคม 2567 ณ สถานศึกษาต้นแบบ โรงเรียนบ้านหารเทา จรุงราษฎร์ดำเนิน ภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษา ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านโหนดหมู่ และเทศบาลตำบลหารเทา สถานศึกษาต้นแบบ โรงเรียนบ้านหารเทา จรุงราษฎร์ดำเนิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุง เขต 2 ที่ตั้งเลขที่ 476 หมู่ที่ 2 ตำบลหารเทา อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง เปิดทำการสอนระดับอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การนำของนางสาวอุษา พันคีรี ผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวน 386 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน คำขวัญ รักการเรียนรู้ คู่ความคิด มีชีวิตพอเพียง ปรัชญา การศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช 2570 โรงเรียนบ้านหารเทา จรุงราษฎร์ดำเนิน เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ที่มีอัตลักษณ์โดดเด่น มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความพร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง ใช้นวัตกรรมการบริหาร บ้านหารเทาโมเดล แบ่งโครงสร้างการบริหาร 4 ฝ่าย ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารงานบุคคล งานบริหารงานงบประมาณ และงานบริหารงานทั่วไป งานบริหารวิชาการ การดำเนินการด้านวิชาการ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 ซึ่งโรงเรียนบ้านหารเทา จรุงราษฎร์ดำเนิน ใช้เพลินโมเดลภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ในการจัดกระบวนการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้โดยใช้สารสนเทศ การพัฒนาส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ การพัฒนาการวัดและประเมินผล การนิเทศภายในสถานศึกษา การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสู่ IQA Award การวิจัยในชั้นเรียน การบริหารจัดการยึดหลักการมีส่วนร่วมจากผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน งานบริหารงานบุคคล บริหารงานบุคคลสู่ความเป็นเลิศ ด้วยการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้รูปแบบ 4P Model ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษานำความรู้จากการพัฒนาตนเอง ไปปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง มาตรฐานวิทยาฐานะ เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาองค์กรสู่ความเป็นมืออาชีพ งานบริหารงานงบประมาณ บริหารงบประมาณ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management SBM ยึดหลักธรรมาภิบาล ผ่านกระบวนการ PDCA และแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางในการบริหารงานบริหารงานทั่วไป บริหารงานทั่วไปมีการบริหารจัดการโดยใช้บ้านหารเทา โมเดล โดยมีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในด้าน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ITA ออนไลน์ โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน Eco School และกิจกรรมสภานักเรียน ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ด้านนักเรียนได้แก่ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ด้านครูและบุคลากร ได้แก่ รางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปี 2566 ด้านสถานศึกษา ได้แก่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ครั้งที่ 3
ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านโหนดหมู่ ที่มาของชื่อหมู่บ้านนั้น เนื่องจากชาวบ้านที่นี่นิยมปลูกต้นตาลโตนดตามคันนา หรือพื้นที่ว่างเมื่อมองไปกลางทุ่งนา ก็จะเห็นต้นตาลโตนดขึ้นเป็นทิวแถว หรือเป็นหย่อมๆ ชาวบ้านจึงเรียกชื่อว่าโหนดหมู่ ทางศูนย์ได้มีการร่วมกันของผู้นำและสมาชิกกำหนดเป้าหมายของศูนย์ไว้ดังนี้ ปัญหาที่อยากแก้ ปัญหาคุณภาพชีวิต สู่การปฏิบัติตนอย่างพอเพียง ภายใต้โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุกิจกรรมซ่อมสร้าง บ้านเรือนผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม โครงการบ้านพอเพียง กิจกรรมช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ยากไร้ ผู้ป่วย และคนชราติดบ้าน แก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ กิจกรรมรณรงค์ และให้ความรู้แก่เด็กเยาวชน และคนในชุมชน รู้เท่าทันห่างไกลยาเสพติด To be number one ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเรียนภาษาอังกฤษในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ และทำความสะอาด ความดีที่อยากทำ การแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง การปลูกมะนาวคอนโด การเลี้ยงวัวหลุม กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจบ้านโหนดหมู่ กิจกรรมหนึ่งสุข 1 กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถาน
เทศบาลตำบลหารเทา บริหารโดยนายจิตร เพ็งพุ่ม นายกเทศมนตรีตำบลหารเทา ตั้งอยู่เลขที่ 115 หมู่ที่ 7 ตำบลหารเทา อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง อยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอปากพยูน ระยะทางห่างจากอำเภอปากพยูนประมาณ 11 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 52 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 32,202 ไร่ ประชากรทั้งสิ้น 10,063 คน แยกเป็น ชาย 1,964 คน หญิง 5,099 คน จำนวน 3,275 ครัวเรือน จำนวน 11 หมู่บ้าน โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านจำนวน 11 คน และสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 12 คน วิสัยทัศน์เป็นศูนย์กลางการเกษตร พืชเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ มีระบบโลจิสติกส์ที่สมบูรณ์ ภายใต้การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสังคมที่ดี พันธกิจ 1 พัฒนาการผลิต การแปรรูป และการบริหารจัดการ ปาล์มน้ำมัน ยางพารา และไม้ผล 2 พัฒนาการประมง การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเศรษฐกิจ รวมถึงการปศุสัตว์ที่สามารถสร้างความโดดเด่น 3 พัฒนาทรัพยากรการท่องเที่ยว สร้างรูปแบบการท่องเที่ยวที่หลากหลาย การบริหารจัดการและสร้างเครือข่ายการท่องเที่ยวระหว่างกลุ่มจังหวัด 4 พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน การขนส่ง และโลจิสติกส์ เพื่อรองรับการพัฒนาของกลุ่มจังหวัด 5 อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรม และสภาพแวดล้อมที่ดี